รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เชี่ย6 โมงแล้ว
สูตรตรีโกณกำเริบจนจำไม่ได้ แล้วพวกเราจะเรียนคณิตได้ไง ครูครับครูช่วยบอกทีว่าวิธีจำสูตรนี้มันว่าไง
แน่ใจนะว่าเธอน่าจะตั้งใจ วิธีจำสูตรนี้มันช่างง่ายได้ จากนี้จงฟังให้ดีว่าสูตรตรีโกณเหล่านี้มันว่าไง คุณครูจะอธิบายเธอเข้าใจ สูตรแรกคือ sin A บวก B เท่ากับ sin A cos B บวก cos A sin B สูตร2ก็ sin A ลบ B เท่ากับ sin A cos B ลบ cos A sin B เข้าสู่ที่3ก็คือ cos A บวก B เท่ากับ cos A cos B ลบ sin A sin B
จากนั้นคือ cos A ลบ B เท่ากับ cos A cos B บวก sin A sin B คือสูตรที่สี่ ครูครับช่วยอธิบายเพราะสูตรตรีโกณยังมีอีกมากมาย
ถ้าจำได้แล้วอย่าลืมสี่สูตรนี้ไป เพราะตรีโกณยังมีสูตรอีกมากมายก่อนนี้คือไซน์กับคอสยังเหลืออีกสูตรก็คือสูตรของแทน คือแทน a บวก b เท่ากับแทน a บวกแทน b แล้วก็ส่วนด้วยเลขหนึ่งลบแทน a แทน b สูตรนี้จงจำให้ดีสูตรที่ห้าไง ต่อไปก็เริ่มเข้าสู่ที่ห้องไง
คือแทน a ลบ b เท่ากับแทน a ลบแทน b แล้วส่วนหนึ่งบวกแทน a แทน b
หกสูตรแรกนักเรียนจำให้ดีสูตรผลบวกผลต่างนี้ในตรีโกณมีมากมาย เริ่มสูตรต่อไป2ไซน์ A คอร์ด B เท่ากับ ไซน์ A บวก B บวกไซน์ A ลบ B
อีกทั้ง2 cos A ไซน์ B เท่ากับ ไซน์ A บวก B ลบไซน์ A ลบ B จงจำให้ดี
ต่อไป2 cos A cos B เท่ากับ cos A บวก B บวก cos A ลบ B จากนั้นลบ2ไซน์ A ไซน์ B เท่ากับ cos A บวก B ลบ cos A ลบ B
ต่อไปไซน์ A บวกไซน์ B เท่ากับ2ไซน์ A บวก B ส่วน2 cos A ลบ B ส่วน2ไซน์ A ลบไซน์ B เท่ากับ2 cos A บวก B ส่วน2ไซน์ A ลบ B ส่วนด้วย2ไง จากนี้จำให้ดีๆสูตรนี้ยังคงจะอยู่อีกแสนนาน อีกสูตรคอร์ด A บวกคอร์ด B เท่ากับ2คอร์ด A บวก B ส่วน2คอร์ด A ลบ B ส่วน2คอร์ด A ลบคอร์ด B เท่ากับลบ2ไซน์ A บวก B ส่วน2ไซน์ A ลบ B ส่วนด้วย2ไง จากนี้จำให้ดีๆสูตรนี้ยังคงจะอยู่อีกแสนนาน